ที่มีอาการปวดแบบ chronic หรือปวดแบบเรื้อรังเนาะสิ่งที่ควรจะต้องทำคือการออกกำลังกายนะนอกเหนือจากการออกกำลังกายที่เป็นการยืดเหยียดแล้วอรุณสวัสดิ์แฟนเพจบัณฑิตกายภาพทุกท่านครับวันนี้ มาแต่เช้าเลยนะพามาออกกำลังกายครับได้แรงบันดาลใจจากท่านชัชชาตินะ <laughs> มาดูบรรยากาศตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีครับอยู่ที่ถนนเลียบชายฝั่ง ของเมืองชลบุรีครับ ก็ ปกติจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายตอนเช้าเนาะวันนี้แบบตื่นเร็วเลยมาออกเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศไปทั่วตอนนี้มาหลบพูดเพราะว่าวิ่งเมื่อกี้แบบรถเยอะมากแล้วเสียงดังมากกลัวไม่ได้ยินตอนนี้ไม่รู้ว่าได้ยินกันไหมครับได้ยินเสียงใครตื่นเช้าเนาะใครที่ตื่นเช้าก็ทักทายกันหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอวิ่งเสร็จเนี่ยก็ว่าจะไปหาอะไรกินใครมีร้านแนะนำในชลบุรีดีมากเลยนะครับช่วยแนะนำอาหารเช้าให้หน่อยสำหรับคนชลบุรีนะมาเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ชลก็ ลองดูนะครับ คนวิ่งเยอะเหมือนกันนะครับนี่ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งแล้วเนาะผมมาตั้งแต่ตีห้านะวิ่งไปได้เยอะแล้วจริงๆไม่ค่อยวิ่งฮะเดินเอา <laughs> มาเดี๋ยวไปดูข่าว รถเยอะ นี่เป็นถนนเลียบชายฝั่งก็ ได้ยินไหมครับเสียง เสียงจะดังหน่อยนะครับรถเยอะ ถนนเลียบชายฝั่ง ยาวมากแล้วก็ บรรยากาศดีนะครับ นี่ เดี๋ยวเราข้ามถนนกันก่อนไปฝั่งไปฝั่งทะเลดีกว่าอันนี้มันฝั่งเมือง นะฝั่ง คนใช้รถเยอะ ขนาดว่าแต่เช้าก็ยังเห็นรถเยอะมากวันหยุดนะ คนเขาก็วิ่งออกกำลังกายกันเยอะเลยนะครับ มีใครอยู่ที่ชลบุรีบ้างไหมครับเนี่ย โอเค มามาดูนี่เป็นโซนจอด เรือประมง มองไปทางโน้นเป็นภูเขาด้วยนะครับ นี่สวยมากเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทะเล คือไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ไกด์ แต่ว่าพามาเปลี่ยนบรรยากาศดู นอกเหนือจากอยู่ในสตูดิโอได้ออกมาข้างนอกแล้วก็ ออกมาพูดบ่อยๆบ้างนะครับ ก็จริงๆเนี่ยถ้า ถ้าเรามีอาการปวดหรือว่าเป็นคนที่มีอาการปวดแบบ chronic หรือปวดแบบเรื้อรังเนาะ สิ่งที่ควรจะต้องทำคือการออกกำลังกายนะนอกเหนือจากการออกกำลังกายที่เป็นการยืดเหยียดแล้วพวกออกกำลังกาย cardio แบบนี้การเดินการวิ่งเนี่ยมันก็จะช่วยลดภาวะอาการปวดที่เป็นอาการปวดเรื้อรังด้วยมันลดเรื่องของ เขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนแนวความคิด ลดเรื่องของอ่าความ stress หรือความตึงเครียดหรือว่า โอกาสที่เราจะปวดแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันคนคนที่ปวดเยอะๆอะครับมันจะซึมเศร้าแล้วก็ รู้สึกแบบว่ามันจะไม่หายอะไรทำนองนี้จริงๆการออกกำลังกายพวกนี้จะช่วยลดภาวะนั้นได้นะแต่ว่าต้องออกกำลังกายอย่างน้อยสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีต่อวันนะแล้วก็อาทิตย์หนึ่งทำอยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าวันอันนี้มีงานวิจัยเลยนะลองเอาไปใช้ดูเนาะ ก็นะฮะน่าจะประมาณนี้เพราะเสียงมันดังมากแล้วก็เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวพูดไปก็จะไม่ได้ยินจะรำคาญเอาพามาดูบรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนข้างนอกนู่นมองไปสุดลูกหูลูกตานี่เห็นเป็นไม้เสียบ เป็นไม้ขึ้นมาหมดเลย น่าจะ อะไรสักอย่าง <laughs> ผมไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ไม่สันทัดแถวนี้แต่ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งเมืองนะครับก็ เป็นโซน หมู่บ้าน เหมือนหมู่บ้านชาวประมงซอยท่าเรือท่าเรือพี ประมาณ ใครมีร้านแนะนำอาหารเช้าเดี๋ยวจะไปทานอาหารเช้ากันแนะนำด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ ไลน์ นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง LINE VOOM นะครับโดยพิมพ์หาคำว่า bunditphysio นะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ